สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Flavor Library ห้องสมุดแห่งความหอมนั่นเองนะครับ และในวันนี้เรามีเมนูที่ทำง่ายๆ ที่จะทำกินเองก็ได้ทำขายก็ดีนะครับ นั่นก็คือเมนู Pinky Strawberry Flavor Library Milkshake ครับ ซึ่ง Pinky Strawberry นี้นะครับ จะให้กลิ่น strawberry สุกหรือ Ripe Strawberry Profile ที่ฉ่ำหวาน หอมละมุนเป็นธรรมชาติ ด้วยกลิ่น Sweet Note และ Fruity Note เหมือนได้ชิมสตรอเบอรี่สดๆ จากไร่ดังในญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะครับ และส่วนผสมในวันนี้นะครับ มีไม่เยอะเลยนะครับ อันดับแรกก็จะมีนมสดรสจืดครับ วิปครีม นมข้นหวาน และ Flavor Library กลิ่น Pinky Strawberry ครับ และในอันดับแรกนะครับ เทนมสดรสจืดเนี่ยลงไปในเหยือกผสมของเราได้เลยครับ ใส่ตรงนี้ลงไปเลยครับวิปครีม หรือถ้าไม่มีเนี่ยไม่ใส่ก็ได้นะครับ และเพื่อให้นมของเราในวันนี้นะครับ มีความหวานกลมกล่อมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ใส่นมข้นหวานลงไปตามใจชอบได้เลยนะครับ ในวันนี้ผมใช้ 2 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ Flavor Library กลิ่น Pinky Strawberry ลงไป 1/2 ช้อนชาครับ สุดท้ายนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ และนี่นะครับนมสตรอเบอรี่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟใส่แก้วที่เราเตรียมไว้กันเลยนะครับ และนี่นมสตรอเบอรี่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และสามารถจัดเสิร์ฟหรือว่าตกแต่งเนี่ยได้ตามใจชอบเลยนะครับ และนี่นะครับนมสตรอเบอรี่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมเลยนะครับ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มากเลยนะครับ และที่ยังเห็นเป็นสีขาวนี้นะครับ ข้างในเนี่ยมีกลิ่นสตรอเบอรี่ชัดเจนมากเลยนะครับ เพราะว่าผมเลือกใช้ Flavor Library กลิ่น Pinky Strawberry ที่เป็น essence สตรอเบอรี่จากธรรมชาตินะครับ ไม่มีสีมารบกวนทำให้นมของเราเนี่ยมีสีขาวนวลน่ารับประทานเหมือนเดิมครับ และสามารถติดตามพวกเราได้ที่ www.flavorlibrary.net Line @flavorlibrary IG flavorlibrary_official ครับ นวัตกรรมใหม่ที่เชฟต้องใช้ วางใจ Flavor Library ดีจริงๆ พี่อิงการันตีครับ และคลิปหน้าจะเป็นกลิ่นอะไรนั้น ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ